รู้สึกว่าจริงๆชีวิตที่ผ่านมาอยู่ในวงการบันเทิงทำงานมาสิบหกปีอันนั้นอะไม่ balance เท่าไหร่คือเราอยู่แต่งานเลยพอออกมาข้างนอกเออมันมีอะไรให้ทำเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แม็คเขาก็พยายามจะเหมือนว่าพาเราไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเปิดโลกกว้างแค่ในอาชีพการทำงานแต่โลกภายนอกอะมีอีกเยอะมากมายในมุมที่เราไม่รู้ ใช่แล้วเหมันตะวันร้อนนะคะกับแจมรัชตะค่ะ
เออเป็นไงบ้างคืบหน้าอะไรยังไงไปถึงไหนแล้ว
ก็รอ on air นะคะ <laughs> แต่ว่าจริงๆก็ได้ข่าวมาหลากหลายว่าจะเร็วๆนี้หรือเปล่าหรือว่าจะปีหน้าหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะได้ on เร็วๆนี้ไหม
อ่าตัวเองก็เราเองก็ใจจดใจจ่ออยากจะดูเหมือนกัน
ใช่ใจจดใจจ่อเพราะว่าจริงๆแล้วถ่ายเสร็จไปตั้งหลายเดือนแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็แฟนๆรอตั้งแต่แบบถ่ายละครอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รออยู่แล้วว่าเอ้ยจะได้ดูเมื่อไหร่ได้ดูเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็ฝากช่องวัน
เออ
อัปเดตด้วยนะคะ
เออ
<laughs> ค่ะ
เออเออกับพี่ขออนุญาตถามกับอีกหนึ่งเรื่องล่าสุดเราได้เล่นกับน้องแมวแล้วเป็นเป็นครั้งแรกที่เราเคยเล่นกับแมว
อ่า คือแมวอ่ะก็คือจริงๆแล้วเคยเจอบ้างแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนเลี้ยงหมาค่ะก็ที่บ้านเลี้ยงน้องหมาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องแมวเนี่ยเราก็จะไม่รู้ทรงเขาไงว่าแบบเฮ้ยเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าบางบ้านเนี่ยวิวก็เห็นเพื่อนๆที่เลี้ยงแมวกันอ่ะโดนข่วน
เออ
คือทาสแมวก็คือเป็นทาสแมวอยู่วันยังค่ำแบบหลงนะแต่ว่าคุณท่านก็จะแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตื่นเต้น
เออ
แต่ก็โชคดีพอดีไปเจอน้องบรูซเนี่ยที่เป็นแมวที่วิวลงของพี่แม็กก็น่ารักคือแบบนิสัยเหมือนหมา เราก็เลยแบบโชคดีไปที่ว่าเราหวิดเสียโฉมกลัวค่ะกลัวใช่
เออ คุณแม่เขาคือตั้งใจพามาให้เรา
ใช่คือคือจริงๆแล้วอ่ะบ้านพี่แม็กเขาก็เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวค่ะแต่ว่าเรารู้สึกตื่นเต้นว่าเออแมวอ่ะไม่เคยเล่นเลยเนาะแบบอยากรู้ว่าเป็นยังไงเขาก็เลยอาพามาเจอเราก็เตรียมตัวอย่างดีเพราะว่าคือคนเลี้ยงแมวอะจะเข้าใจกับหมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาแมวกับหมาเขาเหมือนเคยเจอรู้จักกันแบบบางแต่อย่างบ้านพี่แมวแมวเขาเลี้ยงปิดเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้รู้ว่าหมาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอ่ะวิวกลัวว่าวิวมีกลิ่นหมา
เอออ๋อ
แล้วแมวมันจะแบบอะไรอย่างนี้แต่กลายเป็นว่าเขาไม่รู้จักน้องเป็นแบบเด็กน้อยมากเพราะฉะนั้นอ่ะหลงเลยแล้วคือมีความแบบอ้อนนะคะขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แมวจะไม่เออ ก็คือเจอครั้งแรกก็คือโดนน้องตกไปเลย
ตกเรียบร้อย
คือเข้าเข้ากันได้ดีไหมคะ
เข้ากันได้ดีก็พอไปเจอก็เอ้ยเหมือนมาติดเราคือวิวอ่ะเป็นคนที่เหมือนชอบเล่นกับสัตว์อยู่แล้วแล้วก็เราจะชอบเหมือนเกาชอบคอเคลียร์อย่างเงี้ยเขาก็เลยเดินตามตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีเป็นการถ่ายรูปเป็น
เป็นการถ่าย
แคปชั่นว่ารูปครอบครัว
รูปเขา
อันนี้ก็เป็นลูกไปเลยเหรอค
ก็ก็เป็นการที่แบบว่าให้รู้สึกว่ามันเหมือนเขาก็ไม่เฮ้ยพี่บีจุ๊บจุ๊บ ไอดอลไอดอลพี่บีรักรักก็ คือคนก็แซวเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งจะมีเหมือนนี้เป็นเด็กน้องน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพิ่งเจอเพราะว่าอย่างหมาที่วิวเลี้ยงอะค่ะพี่แม็กก็ยังไม่ได้เจอคือเคยเจอแวบๆแต่หมาเขาก็เห่าใช่ไหมเขาโตแล้วเขาก็แบบอาจจะกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่แมวอะเขาก็ไม่รู้เรื่องไงเพราะฉะนั้นอะเราก็เลยได้ภาพหมู่เซลฟี่ รูปครอบครัวก็เป็นแมวไปก่อน
หลายๆคนคือคือชอบดูคอนเทนต์กับคู่เรามากๆเลยล่าสุดก็คือ
ค่ะ
Lion Man ที่เรา
ไอรอนแมน
เออไอรอนแมนที่เราซื้อมาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะผันตัวเป็นนัก
อ่า
content creator เลย
ใช่ก็ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเข้าได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ทุกอย่างจริงๆแล้ววิวอ่ะรู้สึกแค่ว่าอ่ะเราก็เล่นละครมานานมากเหมือนกันแล้วก็ตอนเนี้ยก็จะเป็นเหมือนรอละคร on air เพราะฉะนั้นอ่ะคนก็จะไม่เห็นหน้าเห็นตาเราแล้วเรารู้สึกว่าเออเขาก็จะแบบคิดถึงกันบอกว่าจะดูได้ทางไหนบ้างเพราะฉะนั้นอ่ะวิวก็เลยออกมาทางโลกโซเชียลต่างๆมากขึ้นหมายถึงว่าปกติเนี่ยเราทำอะไรต่างๆไม่ค่อยได้ถ่ายถ่ายก็ไม่ได้ลงแต่เดี๋ยวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเราทำอะไรที่มันสนุกสนุกอ่ะก็อยากแชร์ให้แฟนละครที่เขาคิดถึงเราเราไม่ได้ดูเราอ่ะได้เห็นซึ่งแบบได้เห็นมุมมองที่ว่าบางคนก็เอ๊ะเล่นละครเป็นไงที่ผ่านมาพีเรียดตลอดเรียบร้อยร้องไห้หรือว่าเป็นยังไงก็เลยจะได้ให้เห็นมุมที่เราเป็นเราจริงๆอ่ะว่ามันเป็นอีกฉีกไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากเหมือนอยากจะถ่ายทอดไลฟ์สไตล์ให้แฟนๆได้เห็นมากขึ้น
ใช่ใช่ได้เห็นเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะจะมีเบื้องหลังกองถ่ายใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รู้ว่ากองเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็จะไม่ได้เห็นว่าชีวิตประจำวันน่ะหรือว่าคนเบื้องหลังกองถ่ายอ่ะนิสัยเป็นยังไงกันเราก็เลยเออเอาเอาวันที่แบบปกติที่เราไม่ได้ทำงานมาให้ดูแบบขำๆแล้วก็ส่วนมากจะมีแต่อะไรตลกตลกก็คือเครียดๆที่ไหนอะค่ะมาดูอะไรไร้สาระที่วิวนะคะ
แต่พี่บิวก็คือเป็นคนค่อนข้างที่ใช้ work life balance ได้ดีไหมคะเพราะว่า work life balance ได้ดีไหมคะเพราะว่าก็ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่น
<laughs> อะไรนะคะเวิร์ก คือเป็นคนที่จริงๆแล้วเหมือนว่าถ้าชีวิตเหมือนนักแสดงหรือว่าดารานักแสดงอะไรเงี้ยก็คือแค่ในการทำงานเลยแต่ว่าสมมติว่าวิวออกหลังกล้องปุ๊บวิวก็เป็นตัวเองแหละไปไปเที่ยวไปกินข้าวไปสนุกสนานได้เต็มที่เจอเพื่อนปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่ว่าทำงานก็ทำงานเต็มที่รู้สึกว่าจริงๆชีวิตที่ผ่านมาอยู่ในวงการบันเทิงทำงานมาสิบหกปีแล้วก็อันนั้นอะไม่ balance เท่าไหร่คือเราอยู่แต่งานเลย แล้วเราก็เลยเริ่มแบบเฮ้ยพอออกมาข้างนอกเออมันมีอะไรให้ทำเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แม็คเขาก็พยายามจะเหมือนว่าพาเราไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นการไปเปิดโลกด้วยไหม
จริงจริงจริงๆตรงทำงานอ่ะเราเปิดโลกกว้างแค่ในอาชีพการทำงานเหมือนทำให้เราเออเจอคนทำงานด้วยกันรู้ว่าเราอ่ะเออต้องรับฟังความคิดเห็นคนซึ่งวิวว่าการทำงานตั้งแต่เด็กๆนะคะมันก็ดีความคิดเราก็เป็นผู้ใหญ่นะที่เราจะรับฟังความคิดเห็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่โลกภายนอกอ่ะมีอีกเยอะมากมายในมุมที่เราไม่รู้วิวก็เหมือนแบบ เหมือนเป็นกบในกะลาเหมือนกันนะคะแบบไปเห็นเฮ้ยโลกมันไปอย่างนี้แล้วเหรอแบบก็เพราะฉะนั้นอะไม่ว่าจะไปในที่ต่างๆคือปกติอะค่ะจะเป็นกองถ่ายบ้านกองถ่ายบ้านอยู่อย่างเงี้ยพอออกไปนอกบ้านก็ตื่นเต้นกับทุกอย่างคือแบบเอออุ้ยกรุงเทพมีอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วไปตลาดไปอะไรก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ยเออก็เพลินดีค่ะก็รู้สึกว่าเออถ้าในช่วงที่รอละครเรื่องใหม่ที่ว่าเราก็ดูบทบทอยู่ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ว่างๆก็จะถ่ายคลิปต่างๆมาให้ดูขำๆค่ะ
กับปีที่ผ่านมานี่คือมันสอนอะไรเราบ้างเราได้บทเรียนหรือว่าได้อะไรในการกับปีที่ผ่านมาบ้าง
อื ม ก็จริงๆมันก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะวิวรู้สึกว่าบางทีอะที่วิวแบบทำงานอะบางทีเราทำงานอย่างเดียวเนาะแล้วก็พอกลับมาดูอีกทีนึงอะเฮ้ยเราอายุเท่านี้แล้วหรอเราใช้ชีวิตมาแบบยังไงบ้างบางทีเนี่ยเนี่ยพอปุ๊บอ้าวเราสามสิบกว่าไปแล้วเราทำงานอยู่ตรงเนี้ยมาตั้งแต่แบบก่อนยี่สิบอีกค่ะแล้วก็พออยู่อยู่ไปอะเรายังมีอะไรไม่ได้ทำอีกเยอะแบบพอมาดูปุ๊บเออรู้สึกว่าในตอนที่เรายังมีแรงที่เราทำอะไรได้อยู่เนี่ยก็แบบฝากทุกคนไว้ว่าเราก็ควรแบบ เปิดใจ เปิดประสบการณ์ตัวเองไปทำนู่นไปทำนี่อีกเยอะควรจะแบ่งให้ดีๆแบบอย่างวิวเนี่ยทำงานสมมติเราเหนื่อยเนาะเรากลับบ้านเราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วแล้วก็อ่ะทุกวันนี้ช่วงเนี้ยจากปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านคือ เราโตขึ้น เราต้องรู้ว่าอ่ะตอนนี้เป็นยังไงมีน้องๆใหม่ๆเข้ามาแล้วก็รู้ว่าเราจะไปทำอะไรไปทำธุรกิจเพิ่มไปอะไรเงี้ยคือเหมือนวางแผนชีวิตมากขึ้นซึ่งวิวก็ทำธุรกิจและขอฝากไว้เลยค่ะ <laughs> ขายของในระหว่างที่ทุกคนรอคอยละครของวิวอยู่นะคะเหมันตะวันร้อนที่จะออน ก็สามารถเจอวิวได้ตามหน้าเครื่องสำอางนะคะวิวทำเครื่องสำอางขายก็ตามเซเว่น TikTok TikTok แล้วก็วิวก็ไลฟ์นะคะทุกคนสามารถเจอแล้วก็ทักทายได้ก็ขายเครื่องสำอางที่แต่งหน้าวันนี้เอง
อ่าอันนี้ก็คือคอลเลกชันของเราเองเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วก็เครื่องประดับ
อืม
แต่ไม่ได้ใส่มาเครื่องประดับก็ขายนะคะขนมก็ขายนะคะทุกคนก็เรียกว่า เรียกว่าตอนนี้ทำอะไรที่มันสามารถเป็นเงินเป็นทองและดูแลตัวเองและครอบครัวได้ก็ทำเต็มที่
ขนมนี่คือเป็นเบเกอรี่หรือว่าเป็นอะไร
เป็นเบเกอรี่คือจริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าที่บ้านนะคะเป็นบ้านทำอาหารคุณแม่ทำกับข้าวเองทุกสิ่งอย่างน้องสาวก็ทำเบเกอรี่ก็จะมีเมื่อก่อนจะมีแฮชแท็กที่คนชอบตามดูไม่ได้ขายก็จะเป็นว่ากับข้าวบ้านวิวซึ่งแบบวิวชอบลงเพราะว่าคุณแม่ทำอาหารตลอดเวลาแล้วพอทำอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนั้นก็ขายคนนี้ก็ขายซึ่งอาหารการกินน่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่คนเราอ่ะกินทุกวันขนมก็ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นช่องทางที่เรารู้สึกว่าเออเราเอามาทำเงินได้นะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เรากินมาก่อนแล้วอร่อยมันก็เลยแบบเออปกติอะค่ะทำแจกเพื่อนๆ ทำแจกเพื่อนๆหรือว่าคนอื่นที่ได้มาชิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกเออเออมันมันถึงขั้นขายได้เลยก็ เข้าไปใน ไอ จี วิวถ้าเจอแล้วลองชิมดูนะคะก็ทุกอย่างอะทำจากใจก็เลยแบบเหมือนทำกินเองอะถือว่าเหมือนแม่ทำกับข้าวให้กินค่ะ
อยากพี่วิวอยากจะมองภาพ มื่อไหร่เปิดร้านหรือเปิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือวิวรู้สึกว่าถ้าเรายังไม่ได้มีทุนเยอะมากพอแล้วทุกวันเนี้ยการค้าขายอ่ะก็แข่งกันเยอะ มันมีมันมีให้เลือกเรียกว่ามี choice เยอะดีกว่าทุกคนก็ขายของ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ safe ก็คือวิวก็จะไม่ได้ทำหน้าร้านก่อนก็เหมือนออนไลน์ ขายแบบออนไลน์ ขายแบบว่า pre-order สั่งมาแล้วเราก็ส่งไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นธุรกิจเล็กๆ ก็ฝากสนับสนุน small business ด้วยนะคะ ธุรกิจในครัวเรือนทำเองทั้งครอบครัวค่ะ
เออแล้วอนาคตปีหน้าเป้าหมายเราวางเป้าหมายไว้ว่ายังไงบ้างกับชีวิตเรา
อืมก็ คือยังอยากแสดงอยู่เพราะว่าเราก็แบบทำอาชีพนักแสดงมานานแล้วแต่แค่ว่าเราก็เลือกบทที่พยายามจะให้มันแตกต่างออกไปให้คนดูดูว่าเราไม่ได้ติดว่าต้องเป็นนางเอกต้องเป็นอะไรคือให้มันมีสีสันอย่างเงี้ยค่ะก็ในงานในวงการบันเทิงก็อาจจะลองอะไรใหม่ๆพิธีกรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจ ก็ดูดูอยู่ค่ะแล้วก็ส่วนอย่างอื่นก็น่าจะพัฒนาเรื่องธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ให้มันไปเรื่อยๆเพราะว่ามันอยู่ยาวใช่ค่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นบทที่อาจจะไม่ใช่นางเอกอะถ้าเป็นบทอื่นคือเราอยากเล่น
จริงๆอ่ะที่เล่นมาค่ะก็มีที่ไม่ใช่นางเอกก็มีแบบร้ายก็มีมีฉีกมีฆาตกรมีอะไรต่างๆอ่ะคือก็มานั่งคิดอยู่พักหนึ่งเพราะว่าบูก็เล่นไปแล้วเล่น
มันค่อนข้างจะครบแล้วนะ
ค่อนข้างจะครบเล่นฝาแฝดแล้วเล่นเป็นสัตว์ก็เล่นแล้วเป็นนกเป็นงูนะคะทุกคน
เล่นหมดแล้ว
ก็เหลือมีคนถามว่าจะเก็บเป็นสัตว์อื่นๆอีกไหมวิวบอกว่าหรอมันจะดีหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะก็เลือกบทแค่ว่าอยากให้สนุกสนุกแบบตัวเราเองก็สนุกคนดูก็สนุกประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ยังอยากทำอะไรมันก็มีอีกเยอะนะที่ยังไม่เล่นก็ฝากวอนผู้จัดนึกถึงวิวด้วยนะคะเออค่ะ
อ่างั้นให้พี่วิวฝาก
โอเคค่ะก็วิวขอฝากละครเรื่องเหมันตะวันรอนนะคะเป็นการเจอกันครั้งแรกของวิวกับแจมรัชตะนะคะพระเอกดาวรุ่งฮอตฮิตของเราน้องแจมนั่นเองก็แฟนคลับมากมาย ก็ฝากติดตามด้วยนะคะหวังว่าเร็วๆนี้เร็วๆนี้ได้ดูแน่นอนแน่นอนแล้วก็บทสนุกมากๆแบบมีการทำอะไรเยอะแยะมากมายทุกคนมันมีความทั้งเข้าป่าเข้าบุกถ้ำเขาเจอฝนเจอแดดผ่านมาแล้วทุกฤดูก็เรียกว่าดูด้วยนะคะเป็นการให้กำลังใจพวกเรา <laughs> ค่ะ ทุ่มเทกันสุดๆนักแสดงมากมายเลยค่ะฝากด้วยค่ะ